โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dozer Channel นะครับต้องขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับเขาวันนี้อยู่การรีวิวสกินใหม่ของทาร่านะครับมาในธีมยากูซ่านะครับก็จะเป็นสกินที่เปิดขายนะครับตอนนี้นะครับ99คูปองเท่านั้นก็ใครที่อยากได้ก็มาจับจองกันได้99คูปองเท่านั้นนะครับไปเดี๋ยวไปดูในการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ แขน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 มาโอ้มีเพื่อนมาโอ้เ oh, <c oughs> ข้มเลยคิว <c oughs> ป่านี้จะโดนดีๆไ,ได้นะ เมื่อกี้เมื่อกี้อยากเข้าเวท่้าอเลนนะ,แ,ะแต่ว่าจะตายช่วยแล้วแหละมีคนมารอแล้วเมื่อกี้เป็นสองคน ตอนนี no vale ้รอในคุ้มน <to drain> ี่มาไปโดนตัดเหรอมาอีกแล้วมาอีกแล้วต่อเหมือนเดิมแค่ม่เต็มก็ยังแย่งได้ นักยืนว้าไปตำนานนี่หว่ามีคนมารับเราเลยครับมันเคลียร์หลังบ้านเลย ะจะหน 1, ึ่งห้าครัเารเทียบแล้วส e ัน้คืนไหมห่างสี่พันเลยลโอ้เยเ i think we will have to win an enemy has been defeated rush? enemy has been defeated an enemy has been defeated i my weapons are forged in blood แตลกอ่ะส้างประเลยี่พ มันจะล้ำอะรจะโดน A hammer, there's a way. Yeah! Kratos has been defeated. My weapons are forged in blood. 4ี่พันเยอะอยู่เก็นไปนี่เกิดเมีลุ้นอยู่นะจริงๆอ่ะ ค่อนข้างเดินสต hey. ิ๊กด้ะระวังเค้าเจอแต่เาดาบน้ำกาป่า네 ไม่สวยอยู่ได้อยู่หูคุ้มเลยชานี้โอ้ได้อยู่ได้อยู่เลยเอ๊ยยังไงดีกับตอนน่อตัวนี้ที่โดนปลาดอ,อก ยังไม่แตกมี <c oughs> พลอ,อยแล้วเกือบหลอดมีได้ทำไมล่ะไปชั่งดีกว่า <goes> มันตัดเลือดทีอันติดูไม่มีประโยชน์ไปเลย สวยอยู่นะขันนีน้มาแล้วมาแล้วอืมวันเวทอันนี้นะตั้งตานี้เขามีเขามีเวทสองตัวเราออกมี้ได้นะแบบว่าใครอาชินไดนะ้จะได้ยืนนานอือ <g uss> ื 你参加。 เพือมีประโยชน์ในการวิ่งไล่ล่าซิวน่า <tower> ใช้เวลา <been destroyed. S 1> นานจัดในการฆ่าเราบลัดแบดเนาะลองสู้กันเลยเหออะไรนี่น ah! นย อวนไ,ไม่เอาไม่สูตัวนี้นตัเด,ดตเลียดยิงไล่ได้อยู่อนเลนมา ติด,ดูเพ่นิดน้อยเวลาติดตับเลือดเนี่ยเพิ่มกระตินึงนอ่าล้เฮ้ยเฮ้ยเพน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 จะมีคน,นยัน,น เราเปิดมิชั่นได้ตัวเราหนาแต่ <laughs> แ ไม่ได้ๆอย่าให้ับเ well. ่ตายเอาละจังหวะนี้ยุกเลยไม่ออกว่ะสปีดพุทธกลนประโยชน์น้อยเลยกัเพื่อนเพื่อนจะเรียกเอาสักอ่างสิเพื่อนเอสองบัฟเลยหรอเราโล่ มัว่ะอาจจะเป็นก้อนเลือดเคลียบได้แล้วเนี่ยเ็ะทุกพุ่มครับเช็คแย่ตายถ้าไม่มีคนไปเคลียร์เราปล่อยก,กันก็ได้นะมาไปดู พออะไรไ,ไม่อยู่แชร์ครับแชร์แชร่กดนะครับโอเคไปวิสต์สวยเสียสองแอล้วก็แค่ทีมก่องเราได้ ไม่ามาสัมมนาได้หรอเอ้ยจบแล้วเนะ่อย่างเขาเนะี่ยเออในสุดก็ชนะเร็วเรียกได้ว่าประโยชน์ท้ายเกมนีมันน้อยจริงๆนะฮะดีกว่าทีส่องน่าจะฟลอรับเัวเมดอยอะนะคิดว่า เป็นแบบตานิเพื่อนแบกครับเปออ็นตัวที่ทำคลิปยากโคตรเอาไปเพนสวยน่ารักครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวทาร่าในะวันนี้นะก็เสือเป็นตัวหนึ่งที่ทำรีวิวค่อนข้างยากมากๆนะด้วยความที่เอ,อ่อรูปแบบของสกิลมันค่อนข้างจะแบบ ล้าหลังเะใช่มว,ว่าล้าหลังเลยคือแบบมีแค่ติวิ่งไวรีเลือดใช่ไหมสกิลสองปั่นดำมดำเมดไม่มี cc ซีนะมีท่า1 cc ่งท่าเดียวก็คือท่ากระโดดไปทุบเนี่ยสโล6์กสบเร์นี่ยมันบัฟมาให้รอบหนึ่งนะแต่ว่ามันก็ยังไม่พอให้จะเล่นง่ายๆนะครับท่าสีมันก็ยังถือว่าธรรมดาอยู่ก็คือเลือดน้อยตีแรงแค่นั้นไม่ได้แบบมีอะไรเป็นลูกเล่นพิเศษสำหรับทาร่าเนาะแต่มันยังมี ล่าสุดมันจะมีแบบเวลาใช้สกิลมันจะเสียเลือดก่อนแล้วค่อยๆรีเลือดอีกอันนี้ก็ยิ่งทําให้ทาร่าเวลาบางครั้งมันกดสกิลมันเสียเลือดช่วงเลือดแบบเต็มหลอดไวขึ้นอะไรอย่างนี้มันก็ทําให้มันเล่นยากมากขึ้นเนาะก็เมตานี้ก็เลยไม่เหมาะกับทาร่ามากเนาะไอที่เมื่อก่อนมันเล่นกันได้นี่มันเป็นช่วงของทาร่าที่ยังพ u น i s ได้แล้วก็อเอามาพ u น i s นกเอามาราดนกได้ดีแต่ว่ายุคนี้เนี่ยพอไม่ได้เป็นออฟเลนที่เอาพ u น i s มาแล้วเนี่ยทาร่าเลยเล่นยากขึ้นไปอีกนะแล้วก็แบบบวกกับเมตาเป็นแบบ fighter แข็งแข็งยืนกันแล้วนะทาร่าก็เลยไม่ค่อยมีบทบาทในเมตาเนาะก็ถือเป็นตัวนึงที่ทารีวีค่อนข้างยากนะครับครับก็ถ้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทําคลิปมากเลยนะฮะสวนใจคลิปอะไรต่อนั้นก็ไฝ่ตามเลยครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน